กินข้าวแม่ สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำอาหารกับการรีวิวต้มน้ำสมุนไพร มีขั้นตอนยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีสมอไทย มะขามป้อม แล้วก็สมอพิเภกค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ ต้มสมุนไพรจากกรมการแพทย์นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าสูตรนี้นะคะ สามารถต้านไวรัสได้นะคะ เราก็จะมาลองต้มดูกันนะคะ เริ่มจากการชั่งน้ำหนักมะขามป้อมนะคะ สี่สิบห้า กรัมค่ะ สมอพิเภก สามสิบ กรัมค่ะ สมอไทย สิบห้า กรัมค่ะ เราก็จะนำสมุนไพรนะคะ ที่ชั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ มาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ล้างประมาณสองรอบนะคะ ต่อมาวิธีการต้มนะคะ เราจะใช้น้ำนะคะ สามลิตรนะคะ เราจะแช่สมุนไพรไว้ในน้ำนะคะ เป็นเวลา สาม ชั่วโมงค่ะ พอเราแช่สมุนไพรครบ สาม ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็นำสมุนไพรนะคะ มาตั้งไฟนะคะ ต้มสมุนไพรเป็นเวลา สามสิบ นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงนั่นเองค่ะ เมื่อครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ และเมื่อน้ำเดือดแล้ว เราก็ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ หญ้าหวานประมาณ หนึ่ง หยิบมือค่ะ หรือว่าแล้วแต่ความชอบนะคะ ว่าชอบหวานมากน้อยแค่ไหนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักพวกสมุนไพรนะคะ แล้วก็หญ้าหวานนะคะ ขึ้นมานะคะ หรือถ้าใครจะสะดวกเป็นใช้ผ้าขาวบางกรองก็ได้ค่ะ เราก็จะทิ้งไว้ให้อุ่นๆนะคะ เขาบอกว่าให้ดื่มตอนที่อุ่นๆนะคะ จะดีที่สุดค่ะ แล้วก็ดื่มครั้งละ ร้อยซีซีนะคะ วันละสองครั้งค่ะ เช้าเย็นค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ